ฮัลโหลอยู่ในอุโมงค์
Nope.
อ้าว
ควายเอ้ย อยู่นี่อยู่นี่ตายไปหนึ่งโอเคอยู่กูคนนึง
โอ้ได้
รู้สึกจะอยู่
คืออะไรระเบิดฆ่าตัวตาย
Oh, hi, Mark.
แม่งนอนอยู่
โอเคอยู่
อยู่กูคน ไอ้มีดเวทมนต์อีกแล้วโอ้ย
เผาเลว
แต่มันปิดอยู่ตรงเนี้ย
อันตรายเด็กขายของมาก
เอ๊ะเอ้ยเอ้ยมีคนในกระดาษคนนึง
ชั้นบนใช่ป่ะพี่
ชั้นบนอยู่นี่
เดี๋ยวปูนขึ้นไปลอยให้ คุณต้องไปอีกทางนึง
ลงมาแล้ว
Fuck this shit, I'm out.
อยู่ไหนพี่แหนม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มาหน่อย
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
โอ้ย
ตายซัดสัตว์
โอ้เฮียเอาอะไรก้อนเหลืองไปตกด้วย
เนี่ยทางเนี้ยมีสโม
กูลงกาลาดแล้วนะ
นั่นแหละหลังตู้ มีสโมกนะแสง
โอเคโอเค
แสงเลเซอร์
ความเป็นดิจิมอนของคุณไม่เคยจบสิ้น
เออกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
คุณตี ห้องบีเคลียร์นะบีเคลียร์นะ มาแล้วมาแล้วคุณตี
อยู่นั้นน่ะ ตอนนั้นไม่รู้นะ กลัวแฟดนำเข้าไปให้ เอ้ยมันเข้าไป
โอ้ยหลัง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ทางนั้นแหละพี่ออมทางนั้นแหละ ทางนั้นแหละ
รอมาวางบีอ่ะ
วางเออยู่เนี่ย
วางอยู่วางเอ
วางเลยวางเลยวางเลย
พี่ออม
ทำไมกูไม่เข้ามุมวะ
พี่แสงนอนทับไว้เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
อยู่นั้นอยู่กับโลก เสียงหัวเราะโคตรโรคจิตเลย เป็ด
200ทั้งนั้นเลย งานหยาบประตานี้กูว่า
แม่ง180บวกว่ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
แม่งเป็นนักบาสแน่เลยแม่งความสูง
42
คนละอันแล้วพี่
บอกไว้เลยนะเธอไม้เลือดเหลือหนึ่งอ่ะ
เอเค รีเลือด รีเลือดหน้าโยกเลย ไอ้เหี้ยมุกก๊อฟแม่ง
อะไรของไอ้ปูนวะ โอ้
ปั่
ไม่โดนได้ไงนะคนนั้นนะ
ดู อะไรวะ
เฮ้ยถ้าลุกเป็นกูนะแล้วมึงวิ่งฝ่ายกูยิงหมดแล้ว50 นัดกูอะ ปล่อยให้มันฟันอยู่อย่างงี้
เสียใจเดี๋ยวบุญบอกให้ถ้าหาเจอ
งั้นเดี๋ยวไปเล่นกับ Destroyer หรอ
เฮ้ยพี่แสงแพท
แพลตินัมแล้ว กูไม่เล่นแล้วไป
อย่า
ติดไฟยังหักเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
บอกแล้วอย่าให้เหลือคนเดียว
นั่น
นี่ไง
นี่มึงพูดอย่างเงี้ยทุกคน
ไม่ใช่มันต้องหนีจริงไม่งั้นไหนแม้มันรู้ไง ไม่งั้นมันก็
โอ้มือแตกเลย
Twitch อยู่ฝั่งซ้ายตัว
โอ้ มันอยู่ตรงโต๊ะน้ำแข็งอะ
ขวา
ไม่มี
เยอะชิบหายเลย
ปูนจะปาระเบิดแล้วปูนดับอนาถเลย
โอ้โห
กูจะทำอะไรกับมันได้ไหมเนี่ย
ไปจากการพี่ก๊อฟทำได้
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ลวดเยอะๆเลยเราจะได้ชนะหัวลวด โอ้ย ถ้าพี่แสงทำได้ตาหน้าปูนชนะให้เลย
มากันเป็นเพื่อนเลย ไอ้ปืนกระบอก
ไม่นะ มันลงมาแล้วตัวหนึ่งนะ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
I'm back.
Reloading.
If I last guy.
สายที่นี่วะ
เฮ้ย ระวังระวังมาบีมาบี ทนายตายทนายตาย
อันนี้พี่เอกใหญ่
สวย กูอีกแล้วเหรอ
ตัดจบ แต่มันตกมันสวย ตกไปคนที่
เหลือกูอีกแล้วเหรอ
ไหนพี่แสงทำหน้าที่ดิซ้ายตรงนั้นซ้ายซ้ายซ้าย
สไน
แหลกมากแล้วเนี่ย
อุ้ย มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Take it.
ไม่ดูกูสองดอกไม่เข้าเลยเหี้ยปืนแม่งยกหลบ
เฮ้ยมันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว แอบไว้แอบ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 เลยแอบเลย
Don't fly. Nice.
ถ้าแสงระวัง
เอ้าคุณนึกว่าพี่แสงไม่นอก แต่ตรงนั้นห้องกองขวาพี่แสง
โอ้โห เร็วมาก เฮ้ยฟิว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 
B defuse.
มีคนเจ๋ง
โอ้โหออกไปแล้วยังไม่โดนได้ไงวะข้างนอกเต็มไปหมดเลย
หายกูละ
แม่มาแล้ว
กูไม่ไหวถอยนะ
จะโดดลงไปนะพี่
อะไรกูอยู่นี่
มีคนนึงอ่ะ
เฮ้ยมีคนล้ม
I injure, I injure.
โอเคดอนดอนดอนนั้น
แอดดาวแอดดาว
What I injure?
กูลงแก๊สกูลงแก๊สกูลงแก๊สบีลงแก๊สบีกูลงแก๊สบีลงแก๊สบีลงแก๊สบีเลย
Injure here.
แอดอยู่ข้างบนดาวคนนึง
หลบออกมาออกมาออกมาพี่แสง
It's injure here.
โอ้สวย
วิน
แพลตินัมแล้วเว้ย กลับมาแล้ว
เป็นคนช้าเลยพี่ ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะให้อยู่ห้องกับกูเนี่ย
ที่หนึ่งด้วย โอ้โห โอ้ยน้ำตากูจะไหลแล้ว
ไหลเลย